ตอนไปเจอคุณยายวันแรกเนี่ยมีความรู้สึกอยากบวชนะ ตอนอายุ19แต่ท่าน ยังไม่ยอมให้บวชตอนนั้นใจมันไม่ติดอะไรในโลกนะ อนาคตจะเป็นยังไงมันก็ไม่ได้สนใจ คิดอย่างเดียวอยากจะบวช แต่ยายท่านก็ไม่ให้บวช ท่านบอกว่าต้องไปเรียนให้จบซะก่อน ให้เป็นบัณฑิตทั้งโลกแล้วค่อยมาเป็นนักปราชญ์ทางธรรม แต่พอจบปั๊บท่านเตือนเลย บวชได้แล้ว <laughs> พอบอกบวชได้ก็บวช นี่กำหนดวันบวช ตั้งแต่บวชมาเนี่ย พุทธนั้นมาเนี่ย คุณยายท่านแทนที่ท่านจะอยู่เป็นสุขสบายๆตอนอายุท่านเยอะ ท่านก็เลยต้องมาลำบากในการสร้างวัดให้อยู่ ให้หมู่คณะมาใช้สร้างบารมี นี่แหละจ้าคือ การกำเนิดวัดพระธรรมกายนี่นะจ๊ะ ซึ่งก็ต่อสู้กันสะบั้นนั่นแหละ หาทั้งที่ หาที่ในที่ หาทรัพย์ในที่ และตามผู้คนก็ตามในที่ ในที่คืออะไรคือที่ที่นั่งอยู่อาสนะเดียวของท่านนั่นแหละ ท่านเป็นแต่เพียงถามว่าต้องการอะไร แบบไหนอย่างไร นี่เนาะ ครูไม่ใหญ่เป็นคนกำหนดสเปค บอกว่าสถานที่สร้างวัดต้อง ติดน้ำก็ชอบริมน้ำ แล้วก็ ไปมาสะดวก ที่สำคัญคือฟรี <laughs> เราว่าบ่อจี้เนาะ มันไม่ใช่จี้เต็มบ่อ ท่านก็ค่ะแล้วเห็นก็ท่านนั่งเฉยๆเนี่ย เราไปถึง วันนั้นนะจ๊ะ26 ตุลาคม 2512 บวชเดือนสิงหา26 ตุลาได้ที่กี่เดือนนะจ๊ะเนี่ย เกือบ2 เดือน ได้ที่ ที่จริงไปขอซื้อเขา เขาบอกไม่ขาย แต่จะยกให้ นี่เนาะ ตั้งแต่นั้นมาคุณยายท่านก็เหนื่อยมาตลอดเลย จนกระทั่งหมดอายุขัยเนี่ย เหนื่อยมาตลอดเพราะฉะนั้นท่านได้ชื่อเป็นผู้สร้างทุกสิ่ง ทั้งวัดทั้งพระแล้วก็ ผู้คนคนดีที่โลกต้องการนี่แหละจ้ะ จนกระทั่งมาถึง วันนี้แหละจ้ะ10 กันยายน 2543 ท่านก็ละสังขารต้นนี้โอ้ ไป เป็นสมณะเทวบุตรแล้ว อยู่กับพระเดชคุณหลวงปู่ก็ยังมานั่ง หลับตาทำธรรมะ ทำความละเอียดอยู่เลยคอยช่วยเหลือลูกหลานได้อยู่ในโลกมนุษย์ นี่นะจ๊ะดังนั้นวันนี้วันดี ที่เราจะปรารภเกี่ยวกับเรื่องราวของท่าน ที่มีชีวิตงดงามทั้งเบื้องต้นทั้งกลางเบื้องปลาย ที่ท่านเกิดมาสร้างบารมีถูกวัตถุประสงค์ของการเกิดมาเป็นมนุษย์ ท่านเป็นบุคคลที่หาได้ยากยิ่งนี่นะจ๊ะ เกิดมาเพื่อสร้างบารมีจริงๆเลย แล้วก็มาสู้รบปรบมือกับพญามาร แล้วท่านตั้งมโนปณิธานเอาไว้อย่างนี้นะจ๊ะว่า ใครจะไปนิพพานก็ไปเถิดยายยังไม่ไปหรอก คือใครจะไปท่านก็อนุโมทนา แต่ท่านยังไม่ไปท่านจะขออยู่ปราบมาร อย่างนี้ นี่นะจ๊ะ นี่คือมโนปณิธานของคุณยายท่าน วันนี้เป็นวันที่ครบปีแห่งการละสังขารนะจ๊ะ เราเป็นลูกเป็นหลานท่านก็ มาทำบุญบูชาธรรมท่านใช่ไหมจ๊ะ